กด พี่น้อง พริก นี่ พี่น้องเอ้ยมื้อนี้สาวตายคือสิถูกเลขได้กินลาบงัวพี่น้องจ้า อาทิตย์ก่อนได้ลงเขาพี่น้องได้เนื้อสดมาก็เลยเอามาแช่แข็งไว้จนลืมคาวพี่น้องมื้อนี้คิดได้ก็สิเอามาลาบพี่น้องจ้า มื้อนี้นำเสนอลาบเหนียวพี่น้องแต่เป็นลาบขมพี่น้องจ้าเอาแบบขมๆเลย ใส่น้อยขมน้อยใส่หลายขมหลายแซ่บหลายพี่น้อง สาวใต้จะฟักมุนๆแล้วก็ ใส่ดีงัวแล้วก็ใส่หอมแดงพี่น้องตามด้วยปลาแดก แล้วก็ผงชูรส พริกป่นลงไปพี่น้องพริกป่นอันนี้เผ็ดเผ็ดพี่น้อง import มาจากเมืองไทยเฮาพู้นล่ะ ผสมเครื่องปรุงแล้วแล้วใส่เกลือน้อยหนึ่งพี่น้อง ใส่ใบบักกูดฝอย ก็หอมสะระแหน่หอมป้อมเฮานั่นล่ะ คั้นๆให้เข้ากันซีมเบิ่งพี่น้อง ใส่ตามความแซ่บความมักเด้อรสใด รสขมเพิ่มก็ใส่ดีขมเพิ่ม สาวตายอยากได้เผ็ดอีกหน่อยหนึ่ง ก็ใส่พริกป่นอีกพี่น้องจ๋า ซิมเบิ่งบัดนี้โอ้ยพี่น้องคักๆมาเด้อบานเบิดพี่น้องแซ่บคัก เอาพี่น้องเกือบลืมใส่ข้าวคั่ว สำพอมันขาดอิหยังใส่ข้าวคั่วแล้วก็แล้วพี่น้องบัด คนๆๆพออุจุนี่แหละ ก็แม่นแล้วแล้วพี่น้องบัดนี้สิเบิ่งแซ่บคัก โอ้ยพี่น้องมามาเร็วๆขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อฟ้าวหลาย บ่ายสามโมงหิวข้าวแห้งแห้งพี่น้องแบบป๊าด ก้อยขมก้อยเหนียวขมพี่น้องเอ้ย ลองน้ำจากบายกันเนาะ อืม สวัสดีพี่น้องปองปายที่น่าฮัก สู้หูสู้ให้พี่น้องเอ้ย เมื่อย <laughs> เห็นแล้วกินซ้ำนี่ก็เมื่อยพี่น้องเบิ่งข้าวเหนียว มันหอนพระป๊าดคนห่วยๆอยู่พี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวนิ่มๆมื้อนี้แม่งเนี่ย คือเก่าแล้วพี่น้องมื้อนี้เซาใต้เอาไป นึ่งเอา แช่ตู้แข็งไว้อืมอันนี้สองห่อเด่นได้ติบหนึ่งพอดี <laughs> ใส่ถุงใส่ถุงพลาสติกใส่ตู้แข็งไว้ สิกินเก่ามาอุ่นเอานิดหนึ่ง เอามันนึ่งมันเลยนิ่มพี่น้องจ๋ามา คำแรก อืม ว้า สุดยอดพี่น้องจ้าบักพริก หอมขึ้นกันไหม ผักแกงเข้ามา เรื่องของพริกโดดต่อ เดี๋ยวเอาพริกโดดกันนะพี่น้องเด้อ พริกโดด บักแตงบักไอ้ เครือผักเขาก็ได้มาเนี่ย ผักริมรั้วบ้านเฮานี่แหละ <laughs> อันนี้เขาเอิ้นยังกันเนาะ อืมผักแพรว นี่จ้าพี่น้องพริก พริกเขียว เป็นยังคือใส่พริกเขียวติ อัน ไม่อยากกินเผ็ดพี่น้อง มื้ออื่นสิเมื่อแล้วอืมสิเมื่อบ้านเฮาละ เมื่อเมืองไทย เดี๋ยวท้องเสียกินแสบท้อง อืม เผ็ด ไม่เผ็ดหลาย หอมแดง อืม อืม ตรวจ ยำได้ขางเดียวเด้อพี่น้องจ้า ปวดแขวบ้านเศร้า ใกล้เศร้าแล้วล่ะพี่น้อง แต่บ้านอยากหยำ บ้านอยากใส่งานมัน อืม ปกติสิเมื่อวันที่สามพี่น้อง ว่ามื้ออื่นนั่น สิลงไป ข้างล่าง ลงเขาก่อน เพราะว่ามันโดนใช้เวลาโดนจาก ขี่รถบัสลงลงจากเนี่ยไปลงข้างล่างจากเขาเนี่ยสามชั่วโมงพี่น้อง ย้านบ่ทันเครื่อง ไปก่อนมื้อหนึ่งไปนอนโรงแรม ไปนอนโรงแรมอยู่ใต้เขาตีนเขา คืนหนึ่ง แล้วก็บินแต่เช้าวันพุธ ออกแต่เช้าพี่น้อง เอาแซ่บ ออกแต่เช้าสิบโมง บ่ไปนอนบ่ได้บ่ทัน ขี่รถบัสก็ครึ่งมื้อละ แต่เช้าๆได้ออกแต่โมงหนึ่งไปฮอดสิบโมงสิบเอ็ดโมง เนื้อแช่แข็งนะพี่น้อง ฉันบ่กล้ากิน แช่แข็งแต่โดนละ เนื้อสด ซื้อมาแต่อันตีนเขาพุ่นล่ะ ลงไปแต่เดือนก่อนพู้น ลืมคาว ลืมคาวเอามาเฮ็ดกินนะ ป๊าดพี่น้องแซ่บแซ่บ อืม สาวใต้ยำกลืนลืดกลืนลืดก็อย่าว่ากันนะพี่น้อง มันก็สิได้กลืนลืดกลืนลืดแหละ ป๊าดคำนี้ เอาพี่น้อง ยายตาสวดโลดแซ่บๆ ผักแพรวนี่มันกับอันโอ้มือเป็นตะคริว ผักแพรวกินกับก้อยกุ้งเนาะพี่น้องค่อยเข้ากัน มะเขือหวานหวาน พี่น้อง เนื้อเครื่องโลได้นี่จ้ะ ลายหนึ่ง อืม แพม ลองน้ำจากบาท ฝนตกได้ไหมน้อง ฝนตกเบิดมือเบิดเป็น เด็กน้อยไปเล่นข้างนอก ให้อัน แม่บ้านเป็นผ้าไปเล่น อยู่เสียงดัง ก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องจ้ะ เฮ็ดคลิปเรียวเกินไปพวก เสียงนั้นเสียงนี้ สไตล์ไม่มันบ่เก็บเสียงไหมไม่มันบ่ตัดเสียงหรอก ตัดวิดีโอก็ตัดแบบบ้านๆพี่น้อง อืม เฮ็ดวิดีโอใช้โทรศัพท์ก็ตัดในโทรศัพท์เลย โหลดลง Facebook เลย บ่มีเวลาเอาใส่คอมพิวเตอร์ดอกพี่น้อง แล้วอีกอย่างเรามีลูกเนาะพี่น้องเนาะ เสียงเอฟเฟกต์เสียงซาวส่วนมากก็สิ เสียงลูกเสียงหลาน มันห้ามบ่ได้ดอกพี่น้อง ย้อนเรามีลูกมีหลาน มื้อนี้เลยบอกเขาไปเล่นข้างนอก คันเขาบ่ไป คันโซอีกับคิมมี่บ่ไปก็บังคับเขาบ่ได้พี่น้อง อันนี้เขาอยากไปก็เลยดีแน่ เขาสั่นก็เสียงกบคลิปเบิด <laughs> อย่าถือสาเถอะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดธรรมชาติแบบนี้แหละ แต่ก่อนเธอตายก็เฮ็ดจั่งซี้ตั่ว เสียงงุ่มงุ่มงิ่งแบบนี้ล่ะ ก็บ่เห็นเป็นหยังเนาะพี่น้อง พี่น้องยังบ่ว่าสไตล์มาบัดนี้คือมาว่า <laughs> อืมแล้วก่อนให้เอาคิมมี่มานั่งนำมานั่งกินข้างๆแฮ่งเสียงดังคิมมี่แฮ่งย่องแย้งย่องแย้งอยู่ <laughs> เบิดคลิปผู้ใดน้อบัดนี้ Hi พะ Thank you พะเพิ่นมาส่งของพี่น้องสั่งของไว้อืมดับแนวอีหลีพี่น้องเบิด เบิดอีหลีแซ่บคักบ่ได้กินโดนแล้วเดะบ่ได้กินแต่เมื่อเมืองไทยสามเดือนสี่เดือนก่อนแต่ก่อนอยู่เพิร์ธน่ะอยู่ออสเตรเลียได้กินเกือบทุกอาทิตย์เนาะอืมอยากกินยามใดก็ไปซื้อ ยามมันมีอั่นหม้องขายเนื้อสดอยู่นี่บ่มีเลยพี่น้องเทิงเขา เทิงเขาบ่พออยู่เกาะพี่น้อง เกาะโดดเดี่ยวเดียวดายหั้นนะ ห่าง อยู่กลางทะเล ก็สูงสูงซะมันก็ขนส่งยาก บ่ค่อยมีของสด ปลูกผักหยังก็บ่งาม มันสูงโพด ป๊าดพี่น้องเบิด เบิดคักเบิดแหน่ แซ่บ อืม แล้วแต่หอม เผ็ดเผ็ดขมขมนะพี่น้อง อืมเขาจะให้เผ็ดเผ็ด พริกป่นนี่เผ็ดเผ็ด พี่เพิ่นเอามามาให้แต่เมืองไทย อืม พี่น้อง พี่น้องจ๋า บ่แล้วสิลาพี่น้องไปละ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามรับชมสไตล์พี่น้องจ๋า ดูแลสุขภาพ สู่ผู้สู่คนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า